อ่ะเดี๋ยวมาลองฟังท่อ โอ้โหแต่ชอบมากทะเบียนยังตรงรุ่นนะทุกคน อันนี้คือหม้อพักหลังนะไม่มีดาวไปนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดู เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ตัว lci นะคันนี้เอาจริงๆผมเคยถ่ายไปแล้วเป็นรถล็อตแรกเลยนะเพื่อนนะในไทยนะครับนี่เลยของพี่ต้น Auto Addict นะแน่ ก่อนหน้านี้เราเคยถ่ายแบบรถเดิมๆเลยนะเพื่อนแต่ว่าวันนี้พี่แกก็โอ้โหใส่ลิ้นแท้มาด้วยล้อแท้มาด้วยเฉพาะลิ้นหน้านั้นเพื่อนนะประมาณเกือบแปดหมื่นโอ้โหยังเดือดเลยเพื่อนผมไปดูนะอันนี้คือลิ้นแท้นะเนี่ย สุดยอดเดี๋ยวค่อยไปถามนะโอ้ทำไมพี่เขากล้าใส่ลิ้นแท้นะเพื่อนนะถ้าขูดมาก็น่าจะเสียดายนะเพื่อนนะลิ้นแท้ประมาณแปดหมื่นนะเพื่อนโอ้โหแพงมากล้ออีกประมาณสักสองแสนกลางๆนะช่วงล่างอีกเป็น เค ดับเบิลยู ตัวไฟฟ้าด้วยโอ้โหอีกแสนเจ็ดเบรก M เพออีกโอ้โหเพื่อนแสนกว่าท่อ M เพออีก โอ้โหของแต่งคันนี้ก็เกือบเกือบล้านนะเพื่อนนะเห็นดูไม่มีอะไรแต่ก็แท้โรงงานหมดเลยนะเพื่อนนะเป็นสี Brooklyn Grey ด้วยอ่ะถ้าเกิดใครชอบก็รบกวนกดไลค์และกดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับผมไป ไปครับทุกคนไปรับชม G ยี่สิบ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ กันเลยครับผมไปหาทางพี่ต้นเลยพี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตรถพี่ต้นหน่อยนะ
ได้ครับ เจอกันมาปีหนึ่งแล้วนะ
จาก ใช่จากรอบที่แล้วรู้สึกว่าผมเคยถ่ายของพี่ต้นน่าจะแรกๆเลยถูกป่ะพี่
ตอนนั้นรถเดิมเพราะว่าตอนนั้นที่บอลอยากมาดูเพราะว่ามันเป็น
รถเดิม
lci
อ่าใช่อยาก
เรียกว่าคันแรก ๆ เลย
อ่าคันแรกๆในไทยเลย
ใช่ใช่
ตอนนี้ถือว่าแต่งไปเยอะพอสมควรไหมพี่ต้น
แต่งแบบเรียบๆมากกว่า
อ่าครับผม
เน้นใช้ของแท้ศูนย์
อ่าครับ
อ่า แบบ บี เอส ไอ ไม่หลุด
อ่าครับผม
อ่าแล้วก็ยังแบบอย่างเบรกอย่างเงี้ย เราใช้เบรก M Performance เนี่ย เวลาเราเข้าเช็คระยะ มันก็ฟรีผ้าเบรกฟรีจานเบรกด้วยประมาณนี้ครับใช่
อ่าใช่เลย ใช่เลยพี่ต้น ก็คือคันนี้คอนเซปต์แท้ศูนย์หมดเลย
ประมาณนั้น
ประมาณ
ใช่ครับ ประมาณนั้น
<laughs> ราคาน่าจะเอาเรื่องนะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งนิดนึงเพื่อนๆว่า เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้ทำอะไรบ้างอย่างด้านหน้ามีแต่งแต่งอะไรบ้างเนี่ยพี่ต้น
ด้านหน้ามีแค่ลิ้นหน้าครับ
ลิ้นหน้าอย่างเดียวเลย
ใช่ เพราะจริงๆ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ lci อะฮะ
อ่าครับ
ตัวใหม่เนี่ย มันก็จะมีแบบกระจังหน้าดำมาอยู่แล้ว
อ่ากระจังเดิมก็สวยแล้วเนาะ
จริงๆ คนทั่วไปอ่ะ ถ้าออก สามสามศูนย์ อี
อ่าครับ
สามสองศูนย์ ดี ก็จะมาซื้อกระจังหน้าดำอยู่แล้วเนาะ แต่รุ่นนี้เขาให้เป็นกระจังหน้าดำ
อ่าใช่พี่
ซึ่งจริงๆก่อน
อ่าครับ
lci เนี่ย มันเป็นสีแบบทองทองปะ
สีซีเรียมเก
อ่า นั่นแหละอันนี้คันนี้มันให้ดำมาเลย
อ่าครับผม ก็คือไม่ต้องไปยุ่งเลยกระจังเดิมสวยแล้วนะทุกคนนะ
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมเห็นมันมีคนมาเปลี่ยนเป็นแบบไฟรอบกระจังด้วยนะแต่อันนี้ผมยัง
อ่าใช่กำลังมากำลังมาพี่ไฟกำลังมา
เออกำลังมาอยู่กำลังมาแต่
ก็คือจะมีลิ้นหน้า M Performance อันนี้คือลิ้นแท้เนี่ยทุกคนนะผมไปดู
ลิ้นแท้มันขายเป็นข้างนะครับ
ขายเป็นข้างเหรอพี่
ใช่ครับ ข้างหนึ่งตีเป็นตัวเลขกลมๆประมาณข้างละสามหมื่นห้า
โอ้ สองสองเซตก็อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นครับทุกคน
ประมาณเจ็ดหมื่นยังไม่รวมแวตยังไม่รวมค่าแรง
โอ้ย
ตีไปประมาณนี้แหละครับกลมๆ
อันนี้คือพี่ใส่พี่ไม่กลัวมันหักเลยใช่ไหมพี่ต้น
ก็ วัดใจเอา
โอ้โหแต่สุดมากแต่ใส่ร้อยยี่สิบแต่ใส่ร้อยยี่สิบก็ไม่น่าโดนนะพี่เนาะ
แต่มันสวยนะแต่มันสวย ก็ถ้าสมมุติว่าเราเดินหน้าเข้าไปตามที่มันมีที่กั้นล้ออ่ะ
อ่าครับ อ่าครับ
ก็ต้องถอยรถห่างๆนิดนึง
อ่าครับ
พยายามต้องระวังนิดนึง
แต่สวยมากนะทุกคนนะลิ้นหน้าเอ็มเพอร์
คือมันได้เรื่องของแบบผมว่ามิติความบางความ
อ่าครับ
original อ่ะ
อ่าครับผม
อ่าประมาณนี้ครับ
โอ้โหลิ้นหน้าแปดหมื่นเกือบแปดหมื่นนะทุกคนเดือดมากต่อไปเรามาดูด้านข้างล้อก็เพิ่งเปลี่ยนไปถูกป่ะพี่ต้น
ล้อก็ก่อนหน้านี้ใส่ วี บี เอส ครับ
อ่าครับผม
ตอนนี้ก็หันมาเล่นล้อเป็นล้อแท้
อ่าครับ
เจ็ดหกสาม เอ็ม เนาะ
อ่าครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าสี Frozen Glow
ใช่สวยมากสวยๆนะทุกคนนะ
Frozen Glow เป็นสีทอง มันจะออกทองสว่างเนาะ
คือ อ่าใช่พี่พอมันเจอแดดมันจะสว่างอ่าครับผมด้วยสีมันเป็น
ไม่ได้ไม่ได้ดูเข้มเกินไป
Brooklyn Grey ด้วยนะสีตัวรถอ่ะแล้วพอมาเจอล้อทองโอ้โห เด่นมากครับทุกคนอ่าครับผม
ตัวนี้เป็นล้อฟอร์สนะครับ น้ำหนักเบา
สวยมากอันนี้เบิกมาเท่าไหร่เนี่ยพี่เบิกใหม่เลยปะ
เบิกเนี่ยเวลาถ้าสมมุติใครไปดูตามศูนย์ บี เอ็ม เนี่ยเขาจะขายเป็นชุด
อ่าครับ อ่าครับผม
พร้อมกับยาง
อ่าพร้อมยาง
แล้วก็มาพร้อมจุ๊บลมที่มันเป็นเซ็นเซอร์ด้วย
อ๋อมีให้เซ็นเซอร์ลมยางด้วยอ่าครับผม
อ่าชุดนี้มันอยู่ประมาณสองแสนกลางๆล้อลมยางเนาะ
โอ้โหสองแสนกลาง สองแสนกลางนะทุกคนนะบวกยางมิชลินตัว
ใช่ครับ
Pilot Super Sport ถูกป่ะพี่
อ่าคันนี้ได้ super sport ครับ
อ่าครับผมนี่นะเดือดมากแล้วอย่างน็อตก็เปลี่ยนด้วยเหรอพี่
คันนี้เปลี่ยนน็อตก็คือปกติ
เปลี่ยนน็อต
บี เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นน็อตตัวผู้
อ่าใช่พี่
เสียบเข้าไปหาดุมล้อที่เป็นกลมๆใช่ไหม
อ่าครับผม
คันนี้ผมเรียกว่าใช้เป็นน็อต strut
อ่าฮะ
ก็คือจะมีตัวผู้อ่ะเสียบเข้าไปในดุมก่อน
อ่าครับพี่
ให้ออกมาเป็นห้าตัวแล้วเอาล้อแขวนเหมือนรถญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อ
อ่า แล้วก็ปิดด้วยน็อตตัวเมียอันเนี้ย
มันก็จะดูซิ่งขึ้นอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ อันนี้ผู้กับเมียเนี่ยมันเป็นไทเทเนียมแท้
อ่าครับพี่
น้ำหนักเบา
อ่าครับ
คือมันเป็นเหตุผลของการใส่ล้อของการใส่น็อตตัวนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้เอาแผ่น
อ่าครับพี่
spacer รองลงไปได้
อ๋อนี่คือรอง spacer ด้วย
ถูกต้อง คันนี้รอง spacer สิบมิลหน้าหลัง
ประมาณกี่มิลนะพี่อ๋อสิบมิลหน้าหลังเลย fitment ก็จะสวยๆหน่อยนะเบรกเปลี่ยนเพิ่มนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ ครับ เบรกเป็น M Performance จริงๆ
อ่าเบรก M เพอ
รุ่นนี้เดิมๆมันมันจะเป็นสีแดงอยู่แล้ว
อ่าเบรกแดงแต่ว่ามันเป็น M Sport นะพี่เนาะ
ถูกต้อง
อ่าครับผมอันนี้ก็
ก็เป็น M Performance
เปลี่ยนเบรกเป็น M เพอแล้วช่วงล่างอ่ะพี่ต้น
ครับ ช่วงล่างคันนี้ใช้เป็น เค ดับเบิลยู ครับ
เค ดับเบิลยู
ใช่ เค ดับเบิลยู V ตัวนี้ไม่ใช่ V ตัวนี้เป็น ดี ดี ซี
ดี ดี ซี
ดี ดี ซี มันจะเป็นโช้ค strut เค ดับเบิลยู ที่ปรับสูงต่ำได้
อ่าครับ
แต่ปรับแข็งอ่อนเนี่ยมันใช้ปลั๊กเดิมจากรถที่เป็นโช้คไฟฟ้าเสียบเข้ามา
อ๋อ
แล้วพอเรากดโหมดสปอร์ตโหมด comfort
อ่าครับ
รถก็จะปรับความแข็งอ่อนของโช้คของ เค ดับเบิลยู เนี่ย
อ่าครับก็คือ
นั่นแหละครับ
เค ดับเบิลยู ไฟฟ้าถูกป่ะพี่
ถูกต้อง
อ่าครับผมราคาประมาณเท่าไหร่พี่ต้น
ประมาณแสนเจ็ด
แสนเจ็ดอ่าเพื่อนลองรวมราคานะล้อสองแสนกลางโช้คอีกแสนเจ็ดเบรกอีกแสนสามถูกป่ะพี่
ประมาณแสนสาม
ประมาณแสนสามอ่ะทุกคนผมไปดู fitment ลอง spacer สิบมิลนะกับล้อยี่สิบนิ้วนะเป็นไง ทรงหูพอดี เป๊ะเลยนะเพื่อนๆนะแต่ว่าจำไม่ติดนะพี่ต้นเนาะ
จำไม่ติดครับ
จำไม่ติดทรงดีมากทุกคนนะ
มันมีรอง spacer ด้วยแหละแล้วก็
อ่าครับผม
มันเลยดูอาจจะดูเต็มขึ้นใช่
อ่าเต็มมากพี่โดยเฉพาะด้านหลังเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนะอย่างด้านข้างก็คิดว่าน่าจะเดิมหมดเนาะพี่ต้นเนาะ
เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอกระจกมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ
เนี่ย เป็น M มาอยู่แล้วนะทุกคนนะแต่ว่าเป็นสีดำ
ใช่ครับแล้วก็คันนี้ไม่ได้ไม่ได้เติมอะไรเยอะไม่อยากให้มันดูแบบเยอะเกินไป
อ่าครับ อ่าครับกระจกข้างทุกอย่างเดิม สเกิร์ตก็ไม่ใส่นะพี่เนาะ
ไม่ได้ใส่ครับ
ปกติก็จะใส่ M เพอร์แต่ว่านี้คือแบบปล่อยโล้นเลยนะทุกคนนะอ่ะเรามาดูล้อหลังนะนี่ผมให้ดู fitment ฝั่งนี้ดีกว่านี่นี่ มุมนี้ spacer สิบมิลนะทุกคนนะ โหทรงดีจัดเลยอะและอย่างท้ายมีเติมอะไรไหมพี่ต้น
เดิมหมดเลยครับ
อ๋อเดิมหมดเลย
ก็จริงๆแล้วมันมีท่อ
อ่าครับผม
ท่อ M Performance จริงๆมันจะมองไม่เห็นเลยเพราะว่ามันใส่อยู่ในกันชนเดิม
อ่าครับพี่
แต่ถ้าถ่ายจากด้านหลังขึ้นไปเนี่ยมันจะเห็นโลโก้ M อยู่ตรงท่อพักปลายท้าย
อ่าครับผมก็คือจะมีแค่หม้อพักหลังเป็นของ
นะครับ
M เพอ ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
diffuser ปลายท่อ ducktail เดิมนะพี่เนาะ
เดิมหมดเลย
ทำไมถึงไม่เปลี่ยนอะไรเลยอ่ะพี่
ผมว่ามันสวยอยู่แล้วนะ
อ่าครับผม
ใช่มันสวยอยู่แล้วคือส่วนตัวผมเป็นคนชอบเรียบๆอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ดูคุมโทนดีแล้วแล้วก็ให้มันดูแบบดำเงาอ่ะกระจกดำเงา
อ่าครับพี่ อ่าครับ อ่าครับผม
มันก็ดูไม่ได้ขี้เหร่
อ่าครับผม
ใช่แต่ว่าลิ้นหน้าอยากให้มันรู้สึกมีความคาร์บอนนิดนึง
อ่าครับผม
ให้มันอยู่ใต้รถอ่ะคือถ้า
อ่าครับ
ถ้าสมมุติว่าเวลามองอยากให้คาร์บอนมันไม่ได้ดูเยอะในตัวรถเกินไปประมาณนี้ครับ
อ่าอ่าครับรู้สึกคาร์บอนจะมีแค่จุดเดียวคือด้านหน้าเนาะพี่ต้นเนาะ
มีคอนโซล
อ่าอ๋อมีคอนโซลด้วยลืมไปลืมไป
ใช่รุ่นนี้คอนโซลมันให้มาเป็นคาร์บอนอยู่แล้ว
อ่าครับโลโก้พี่ก็ไม่เปลี่ยนห้าสิบปีเนาะใช้โลโก้เดิม
นะครับ ไม่เปลี่ยนครับใช่ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูภายในเพิ่มนะทุกคนนะนี่ภายใน ภายในก็คิดว่าน่าจะเดิมเนาะพี่ต้นเนาะ
เดิมเดิม
ภายในเดิมก็คือถ้าเป็นสี Brooklyn Grey เราจะได้ภายในแดงถูกไหมพี่
ใช่ครับ
นี่ผมไปดูนะเป็นสีแดงสวยๆทุกคนเนาะ
ตัวนี้ lci แล้วจอยาวหัวเกียร์ไม่มี
อ่า ครับผมหัวเกียร์ไม่มีแต่ว่าเราจะได้แผงคอนโซลอ่ะเป็นคาร์บอนแบบเงาเนาะพี่เนาะสไตล์เหมือนพวก
อ่า
เอ็ม สาม เอ็ม สี่ นะทุกคนนะนี่ให้ดู
อย่างคันนี้พยางที่ปูพื้นก็เป็นของแท้ครับ
อ๋อนี่เหรอพี่
ใช่
รู้สึกประมาณสัก เจ็ดพัน ได้ไหมพี่ใช่ไหม
น่าจะมันน่าจะอย่างนั้นใช่ครับ
ประมาณนั้นนะประมาณนั้น น่าจะประมาณนี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมดูเครื่องนิดนึงดีกว่าพี่ต้น
เครื่องเดิมเลย
เครื่องเดิม
เปิดมาก็เขินแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องนิดนึง
ครับ
คันนี้มีทำอะไรไหมพี่ต้นห้องเครื่อง
ห้องเครื่องไม่มีเลยครับก็มีใส่ค้ำโช้ค
อ่าใส่คำโชค
เป็นค้ำโช้คสี่จุดของคัสโก้ครับ
เครื่องเดิมนะทุกคนนะ
ใช่ครับเครื่องเดิมตัวนี้ก็ สามพัน
อ่า
หกสูบ
สามร้อยแปดสิบเจ็ดแรงม้านะทุกคนนะ
ใช่ครับแล้วก็ในกล่องนี้ก็มีกล่อง บี เอ็ม ซี แค่นั้นเอง
อ๋อมีแค่แผ่นกรอง บี เอ็ม ซี
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีค้ำเนาะพี่เนาะของคัตโกะได้ข่าวว่าเลิกผลิตไปแล้วใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ค้ำ อ่าใช่ตัวนี้ก็จะเป็นสี่จุดจริงๆใส่ซีรีส์สี่ก็ได้ซีรีส์สามก็ได้
เป็นสี่จุด อ๋อคือบล็อกเดียวกันเลย
ใช่ครับแต่ตอนนี้เลิกผลิตแล้ว
อ่ามันมัน มันช่วยเรื่องอะไรอ่ะพี่
คือโดยปกติแล้วอะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นหัวโช้คใช่ไหม
อ่าครับพี่
แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเห็นซีรีส์ห้าหรือรถ บี เอ็ม บางรุ่นเนี่ยมันจะมีค้ำตรงเนี้ยอยู่จุดหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าของคัสโก้เนี่ยเขาดีไซน์มาให้เป็นสี่จุดเลยคือค้ำระหว่างหัวโช้คด้วยและค้ำระหว่างคันหน้าด้วย
อ่าใช่พี่ อ่าครับ อ่าครับพี่
มันก็จะให้ความรู้สึกที่ว่าเวลาเราขับเนี่ยปกติแล้วเนี่ยสมมติหน้ามันจะ โยกโยกอย่างเงี้ย
อ่ะ
มันจะไปแล้วมันจะเป็นแผ่นมากขึ้น
อ๋อ
อ่าหน้ามันจะเป็นชิ้นเดียวกันมากขึ้น
อ่าครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะได้คำหน้านี่มีขายไหมเนี่ยพี่
ถ้าตัวนี้เขาเลิกผลิตแล้วครับ
อ๋อเหรอหาไม่ได้แล้วเหรอพี่
ใช่ ตอนนี้ผมว่าถ้ามีจำนวนนะ
อ่า
คัสโก้ไทยแลนด์อาจจะเห็นใจใช่
อ่าครับผมโอ้ตอนนี้ถือว่าเป็นของแรไปแล้ว <laughs> ทุกคนนะ
ใช่ใครที่มีก็เก็บไว้นะครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดแล้วคันนี้มีจะแต่งอะไรไหมพี่ต้นตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มี plan เลยครับ
ไม่มีแผน
ใช่ครับ
เบ็ดเสร็จประมาณกี่แสนนะพี่คันนี้
ผมว่าคันนี้ถ้ารวมตัวเลขค่าของแต่งเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดแสนปลายปลายประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ โอ้ ที่มันแพงเพราะว่ามันแพงของแท้นะพี่เนาะ
ผมว่ามันแพงล้อกับแพงโช้คสองอย่าง
ใช่ล้อก็สองสี่โช้คอ่าแสนเจ็ดถูกไหมพี่
ประมาณนั้นใช่ครับเบรก
ประมาณนั้นประมาณนั้นท่ออีกประมาณแสนกว่า
เบรกท่อใช่เบรกท่อก็ประมาณสองแสนสองแสนห้าประมาณนี้ครับ
เบรกอีก ลิ้นอีก อ่าครับผมโอ้โหเดือดมากนั้นเพื่อนถ้างั้นผมรบกวนขอฟังเสียงท่อนิดนึงพี่ต้น
ได้
อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารับชมเสียงท่อนิดนึงนะ
จริงๆท่อมันก็จะปรับเสียงตามโหมดด้วยนะ
อ่ะขอสปอร์ตเลยพี่ ดุดันเลย อ่ะเดี๋ยวมาลองฟังท่อ โอ้โหแต่ชอบมากทะเบียนยังตรงรุ่นนะทุกคน อันนี้คือหม้อพักหลังนะไม่มีดาวไปนะ โอเคครับ มันมีเสียง backfire ด้วยเหรอพี่ต้น มีนิดนึงเนาะมีนิดนึง
เดิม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 ๆมีมาเลยใช่
อันนี้อันนี้ขนาดยังไม่มี downpipe ถูกไหมพี่เนาะ
รถเดิมใช่รถเดิมไม่ได้จูนครับไม่มีดาวไปก็คือเปลี่ยนแค่ท่อเอ็มเพอร์อย่างเดียว
ไม่มี downpipe ด้วย เสียงก็กำลังดีนะพี่เนาะไม่ดังเกินไปโอเควันนี้ขอบคุณมากพี่ต้น
ใช่ ก็ ก็รู้สึกว่ามันเร้าใจดี
อ่าครับผม
อ่าประมาณนี้
ได้เลยวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ต้นขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้พามาดู เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ตัว lci ของพี่ต้น Auto Addict นะเพื่อนนะคันนี้ก็น่าจะเป็นรถล็อตแรกเลยก็ว่าได้นะเพื่อนนะแรกๆในไทยเลยถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปถ่ายรถอะไรก็กดติดตามมันมาได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow, it makes a round sounds. Pussy cat on my lap, push it.